ครับ ผมตกเป็นเหยื่อ วี ทู เค นะฮะ ผมขอเล่าหรือแชร์ประสบการณ์ การถูกคุมขังในเรือนจำนะฮะ การถูกคุมขังในเรือนจำนะ ผมเองก็ ถูกคุมขังนะฮะ จากที่ศาลตัดสินนั้นเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะฮะแต่ไปอยู่ได้หนึ่งคืนกว่าก็ทางบ้านก็ไปประกันตัวออกมานะแต่ว่าอยู่ได้แค่หนึ่งเดือนนะ อยู่ได้แค่หนึ่งเดือนก็จะต้องกลับเข้าไปติด เรือนจำใหม่อีกครั้ง ส่วนการติดใหม่อีกครั้งหนึ่ง จะให้มีการถูกจำคุกหนึ่งปีเต็มอีกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ทางที่ดีคือเราอย่าไปเลยครับเพราะว่าห้องนอนมันแคบนะ การนอนการเป็นอยู่อย่างเงี้ยกับข้าวต่างๆมันไม่เหมือนบ้านเรานะ กับข้าวมันก็ไม่เหมือนบ้านเรานะการนอนก็ต้องนอนเบียดเบียดกัน นอนเบียดกันแต่ละแดนแต่ละ แดนในการคุมขังเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะบางคนก็มีมีโซ่ตรวนนะบางคนก็มีโซ่ตรวนในการ ถูกคุมขังอยู่ ในนั้นนะก็บางทีก็อาจจะมีโซ่ตรวนอยู่ นะ ส่วนผมก็เข้าไปอยู่ได้ เกือบจะสองคืนนะเกือบจะสองคืนกับอีกสองวันนะเกือบจะสองคืนกับอีกสองวันก็ได้ทำการประกันตัวออกมานะก็ อยู่ได้อีกหนึ่งเดือนนะ อยู่ได้อีกหนึ่งเดือนนะก่อนที่จะกลับเข้าไป ก่อนที่จะกลับเข้าไป ถูกคุมขังต่อนะฮะ ในการสั่งจำคุกหนึ่งปี ตามคำสั่งศาลจังหวัดบุรีรัมย์นะก็ติดอยู่ที่ เรือนจำบุรีรัมย์นะฮะ ตอนนี้ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะต่างๆนะ ถ้าผมรู้ผมก็คงไม่ให้ประกันตัวออกมานะ ถ้าผมรู้ผมก็คง ไม่ให้ทางครอบครัวเนี่ย ไปประกันตัวออกมานะเพราะไว้มันติดไปเลยนะเพราะมันสู้คดีก็สู้คดีไม่ได้นะเพราะว่า แพ้ในชั้นอุทธรณ์ด้วยนะ คือผมไม่มีเงินที่จะต้องสู้คดีในชั้นอุทธรณ์นะตอนนี้ก็ เหมือนยื่นอุทธรณ์นั่นแหละนะเสียเงินประกันในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะแต่มันอยู่ได้แค่เดือนเดียวนะ ก็ถือถือว่า เราแพ้ฮะเราแพ้ในชั้นอุทธรณ์นะในชั้นอุทธรณ์ชั้นต้นอะไรเงี้ย นะฮะก็ ต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะเป็นระยะเวลาหนึ่งปี นะที่เรือนจำบุรีรัมย์